ในดีมีเสียในเสียมีดีนะครับ ถึงแม้ว่า Facebook จะปรับรูปแบบการแสดงผลในหน้า Facebook ของตัวเองนะครับ ให้มีความคล้าย TikTok มากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเขาแยก Home กับ Feed แล้ว Feed เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เราสามารถเลือกได้ว่าอยากจะเห็นโพสต์ชนิดไหนมากเป็นพิเศษ โอ้โห น้ำตาจีไหล <laughs> นะฮะ เออ นะฮะ จริงๆผม ผมเองก็เป็นหนึ่งคนนะ ผมเชื่อได้ว่าหลายคนเป็นแบบผมตอนนี้เลย คือเราเล่น Facebook มาเป็นเวลา สิบ ปี วัตถุประสงค์หลักๆของทุกคน เอา เอาเฉพาะของผมก็ได้ ผมไม่รู้คนอื่นว่าอยากได้แบบไหน แต่จริงๆอ่ะ ผมเนี่ย เล่น Facebook เพราะอะไร เพราะเราจะได้รับรู้ข่าวสารของเพื่อนเราคนที่เรารู้จัก ใช่ไหมฮะ การที่มันมีฟีดมีไทม์ไลน์เนี่ย มันได้เห็นความเคลื่อนไหวของชีวิตคนอื่น ญาติพี่น้อง ญาติโกโหติกาเพื่อนเก่าสมัยนักเรียนอยู่ห่างกันต่างจังหวัด อยู่คนละประเทศแต่รู้จักกัน เราได้เห็นได้ตามติดชีวิตคนเหล่านี้ เราไม่ได้ต้องการความบันเทิงจาก Facebook นะ เราเอาไว้สื่อสังคมโซเชียลจริงๆ ใช่ไหมฮะ นี่คือความคิดของผมเลยนะ แต่พอ Facebook พยายามจะเปลี่ยนตัวเองเป็น TikTok แล้วก็ไปเอา TikTok ของใครก็ไม่รู้อะที่เราไม่รู้จักอะอาจจะเป็นคนดัง popular คือพยายามเปลี่ยนเงื่อนไขมันให้มันคล้ายๆกับ TikTok ไง TikTok นี่คือเราไถไปเรื่อยเราก็เจอใครก็ไม่รู้นะร้อยพ่อพันแม่เลย เปิดขึ้นไปเรื่อยเราก็ดูเพื่อความบันเทิงอย่างเดียว แต่พอ Facebook พยายามจะเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่า Facebook มันไม่น่าเล่นแล้วว่ะเปิดมาเจอใครก็ไม่รู้ เราไม่ได้อยากรู้เรื่องชีวิตคนอื่นเลย เราอยากรู้เรื่องชีวิตคนที่เราสนใจ คนที่เรารู้จักใช่ไหมฮะ เชื่อได้ว่ามีหลายคนกำลังจะเลิกเล่น Facebook แล้ว แต่วันนี้นะครับคุณดูข่าวนี้ก่อนนะครับ การปรับปรุงครั้งนี้มันมีบางส่วนที่น่าสนใจ หนึ่งก็คือเขาแยก Home กับ Feed ออกจากกัน เมื่อก่อน Home กับ Feed คืออันเดียวกัน Timeline Facebook เนี่ยคืออันเดียวกันใช่ไหมฮะ แล้วพอ Facebook เนี่ยมีโฆษณาเยอะๆ อันเนี้ยอันนี้หลายคนก็เบื่อเหมือนกันใช่ไหมฮะ พอมันมีโฆษณาเยอะๆ มันเห็น feed คนอื่นน้อยลงอ่ะ มันเห็นเรื่องราวที่คนอื่นโพสต์ที่คนที่เรารู้จัก คนที่เราเป็น friend คนที่เป็นญาติญาติพี่น้องเราเป็นแฟนเรา มันเห็นน้อยลง แต่ มันมีโฆษณาเข้ามาแทรกเยอะขึ้น แล้วมันก็มีไอ้วิดีโอ Reels เข้ามานะครับ ซึ่งมันเหมือน TikTok มันก็มีสิ่งเหล่านี้แทรกขึ้นมา มันมา interrupt ความรู้สึกของเรา ล่าสุดเนี่ยเขาแยก feed กับ Home ออกจากกัน แล้วถ้าเราเข้าไปที่หน้า feed นะครับ ต้องบอกก่อน แต่ละคนก็อาจจะได้อัปเดต Facebook ไม่เท่ากัน บางคนยังเป็นแบบเดิมอยู่นะฮะ อันนี้มันไม่สามารถเปลี่ยนได้พร้อมกันทั้งโลก เพราะว่ามันคือ สองพันห้าร้อย ล้านคน ถ้าคุณเปลี่ยน ยู ไอ สองพันห้าร้อย ล้านคนทั้งโลกทีเดียวนะ เซิร์ฟเวอร์ทุกตัวของ Facebook น่าจะระเบิด แล้วระเบิดได้ยินเสียงดังไปไกลถึงดาวอังคารเลย <laughs> นะมันต้องค่อยๆเปลี่ยนใครยังไม่เปลี่ยนฟังข่าวนี้ไว้ก่อนเดี๋ยววันไหนเปลี่ยนแล้วคุณค่อยมาดูก็ได้นะครับ คนที่เปลี่ยนแล้วก็คือหน้าฟีดที่คุณเห็นเป็นฟีดเนี่ย เข้าไปเนี่ยคุณจะสามารถเลือกได้ว่าฟีดเนี่ยคุณจะดูฟีดทั้งหมดแบบเดิมที่ Facebook จัดมาให้หรือคุณจะเลือกเป็น Favorite หรือคุณจะดูเฉพาะเพื่อนของคุณเออนี่อันนี้ดีนะสำหรับผมเนี่ยผมจะตั้งไว้ที่ friend เลยนะฮะเพราะว่าผมอยากรู้แค่เรื่องเพื่อนผมผมไม่ได้อยากรู้อย่างอื่นหรือกลุ่มหรือเพจที่เราติดตามเราสามารถ custom feed เราได้ซึ่งอันนี้เนี่ยโอ้โหพอมีข่าวนี้ออกมานะครับอย่างในบอกนั้นนะครับหลายคนเข้ามาโพสต์เลยน้ำตาจีไหลรอมานานแล้วบางคนถึงก็บอกว่าอย่างน้อยก็ได้เห็นฟีเจอร์นี้ก่อนตาย <laughs> ถือว่าสบายใจแล้ว <laughs> เรียกว่าตายตาหลับกันเลยทีเดียวนะฮะบางคนก็บอกว่าแม้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ตามแต่ก็ดีใจที่มันมีนะเนี่ยมันคือฟีเจอร์ที่ทุกคนอยากได้นะครับหรือแม้แต่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเองเขาก็รู้ตัวนะเขาบอกว่านี่คือหนึ่งในฟีเจอร์ที่ผู้ใช้เรียกร้องมามากที่สุดจึงได้ปรับวิธีการแสดงผลฟีดออกเป็นสองแบบให้เลือกเปิดได้ตามใจชอบโอ้โห เออมันต้องอย่างนี้สินะฮะแต่ทุกวันนี้นะเราก็ยังไม่ได้พอใจ Facebook มากเพราะอะไรรู้ไหม ต่อให้ผมเลือกฟีดเป็น friend ผมนะเห็นโพสต์ของ friend ผมหนึ่งโพสต์ โฆษณาคั่นสองอันนะแล้วเห็นเพื่อนโพสต์อีกหนึ่งโพสต์แล้วโฆษณาคั่นอีกสองอัน มาร์กเอ้ย เองจะล่มสลายก็เพราะเรื่องนี้ รู้ตัวบ้างไหม เคยคิดไหมว่าโฆษณามากเกินไปเนี่ยคนเขาจะหนีหมดคนเขาเลิกเล่นหมด ต้องรอให้ถึงวันที่ สองพันห้าร้อย ล้านคนเลิกเล่น Facebook ทั้งหมดแล้วหันไปบนโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวอื่นทุกวันนี้นะถ้ามีโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวอื่นที่มีฟีดและมีไทม์ไลน์มีเรื่องราวของชีวิตคนที่เราเกี่ยวข้องด้วยให้ติดตามแทนนะ เนี่ยบางทีผมเซ็งๆนะออกจากแอป Facebook ไปเนี่ยปัดทิ้งไป Twitter มันก็ทดแทนไม่ได้อะ ไอ จี ก็ไม่ได้ TikTok ก็คนละเรื่องเลยนะฮะ TikTok เอาไว้ทำให้เสียเวลาเล่นไปนะทั้งชีวิต <laughs> ไม่ได้ประโยชน์อะไรใดต่อชีวิตเลย มันไม่มีอย่างอื่นเนี่ยถ้ามีอย่างอื่นเมื่อไหร่นะมาร์ค มึงตายแน่ <laughs> มึงไม่รอดหรอก ถ้ามึงรู้ตัวตอนนี้รีบแก้ไขเรื่องโฆษณานี่นะคนเขาเกลียดที่สุดก็คือโฆษณาโฆษณาให้มันน้อยๆหน่อยรายได้อะรู้ว่าอยากได้แต่ช่วยให้มันน้อยๆหน่อยได้ไหมหรือให้มันกลมกลึงจัดระเบียบให้มันพอดีพอดีหน่อยไม่งั้นนะถึงวันนะน้ำตาเช็ดหัวเข่าและอยากมาขอร้องให้ทุกคนกลับไปเล่น Facebook นะโว้ย
ล้ำหน้าโชว์